กล้องหน้าถ่ายไม่สวยนักใช่ไหม หมุนกล้องหลังมาเป็นกล้องหน้าแบบนี้เลยทุกคน วันนี้พามาดูมือถือเรือธงในอดีตเมื่อ 12 ปีที่แล้ว กับการดีไซน์ที่เอากล้องหลังพลิกกลับมาถ่ายเป็นกล้องหน้าได้ทุกคน เมื่อ 12 ปีที่แล้วถือว่าเป็นนวัตกรรมเหมือนกันนะ กับมือถือชื่อรุ่นนี้ครับ Oppo N1 ราคาเปิดตัวไม่ได้ถูกเลยนะครับ เกือบ 20,000 เหมือนกันนะ 100 มีทอนมั้ง ในยุคนั้นยังใช้ Android 4.2.2 นะครับ เป็น KitKat เนาะตัวนี้ แล้วเพื่อนๆดูมือถือเมื่อ 12 ปีที่แล้วครับ เครื่องนี้แอดคิดว่าไม่ได้ใช้งานเลยนะ รอบๆตัวเครื่องแทบไม่มีรอยใช้งานมาเลยครับทุกคนดูเห็นไหมขาวหมดจดสวยสดงดงามจริงๆครับเครื่องนี้ฝาหลังต้องบอกว่าขาวแยงตาเลยครับทุกคนเห็นไหมโอ้โหแจ่มจริงๆ ก็ต้องขอบพระคุณเจ้าของเก่ามากๆนะครับที่แบ่งปันมือถือสวยๆมาให้แอดบอกเลยว่าประทับใจมากครับเครื่องนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแจ้งไว้นะครับมือถือรุ่นนี้มันเหมาะกับการสะสมนะ เอาไปใช้จริงจังเป็นเครื่องมือถือหลักไม่ได้แล้วครับ ใครเคยใช้ Oppo N1 ก็มาคอมเมนต์บอกแอดนะครับว่าสมัยนั้นรู้สึก feel good กับมันขนาดไหน และถ้ามีมือถือสวยๆอยากส่งต่อก็ติดต่อมาได้เลยครับ